เป็นชาวอเมริกานะครับ บอกว่าอาทิตย์หน้าจะมานะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำเสร็จแล้วจะเอารถไปที่อเมริกานะครับ วางเครื่อง สาม ยู แซด ไฟออกท่อแบบปุ้ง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 เลยครับ ผมจะได้ทำหรือเปล่านะครับ แต่ขอให้ผมได้ทำนะ ขอร้องสวัสดีครับ ผมอยากทำมากครับผมสวัสดี สวัสดีครับผมหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับผมมีฝรั่งสนใจนะครับ เป็นชาวอเมริกานะครับ บอกว่าอาทิตย์หน้าจะมานะครับ แล้วมาดูผมมาดูในลำโบผมก่อน ถ้าถูกใจนะครับจะมัดจำเลยครับ จะให้ผมทำนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าฝรั่งตกลงว่าให้ผมทำนะครับ เขาบอกว่าทำเสร็จแล้วจะเอารถไปที่อเมริกานะครับ ผมแบบโหดีใจมากครับ ผมจะทำให้สุดฝีมือเลยนะครับ เชื่อไหมขนาดฝรั่งยังไม่มานะ ผมแบบในหัวผมแบบคิดเลย วางเครื่อง สาม ยู แซด นี่นะครับท่อออกด้านข้าง นี่ท่อออกด้านข้าง จูนกล่องให้ลูกค้าหนึ่งใบนะครับ เอาแบบไฟออกท่อแบบปุ้ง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 เลยครับ ผมนะครับก็คือแบบเวลาฝรั่งเอาไปที่อเมริกาแล้วแบบเบิ้ลให้เพื่อนดูอะ ไฟออกปุ้ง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 แล้วผมว่าโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะภายในนะครับผมจะทำแบบเท่ๆเลย ภายในก็คือพวงมาลัยจะขับซ้ายให้แกเลยนะครับ ให้ฝรั่งไปเลยนี่ผมจะพวงมาลัยขับซ้าย นี่นะครับ นี่นี่นี่ที่นี่นะครับเขามี เนี่ยพวงมาลัยขับซ้าย นี่ใส่เกวัดใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับใส่ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็จะมีจอนี่ ในความคิดผมนะนี่เขายังไม่ทันมานะ แล้วก็มีจอนะครับเป็นจอ Android นะครับ พอบิดกุญแจเสร็จปั๊บอันนี้อันนี้ดูภาพตามผมนะอ่ะวางนี่ก่อนพอเขาบิดกุญแจปุ้งปุ๊บแล้วคันนี้จะมีรูปรถอยู่หน้าจออ่าแล้วก็จะมีพวกความเร็วอยู่ที่หน้าจอ Android อยู่ข้างกลางนะครับผม นะครับถ้าเขาให้ผมทำนะครับ ผมจะทำให้สุดฝีมือเลยในนี่เบนซ์กาววิงนะครับรุ่นนี้จะทำแบบให้สวยที่สุดเลยครับผมนะครับ แล้วก็จะเอาไปวิ่งแบบไวๆเลยครับจะไป test ให้ดูนะครับแล้วผมจะถ่ายทุกขั้นตอนวิธีการทำนะครับฝากติดตามและให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอให้ฝรั่งคนนี้นะครับเขาทำกับผมทีเถอะนะผมจะทำให้สุดฝีมือเลยครับผมนะครับ โปรดติดตามผมด้วยนะครับว่าผมจะได้ทำหรือเปล่านะครับแต่ขอให้ผมได้ทำนะขอร้องผมอยากทำมาก ก็นี่นะครับฝาครอบไฟจะเป็นคาร์บอนนี่เป็น Kevlar คาร์บอนกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมเป็นลายเส้นนะครับแต่ผมยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะเอาสีอะไรนะครับผมจะจัดให้เขาแบบตามที่เขาต้องการเลยครับผมนะครับก็มีไฟหน้ามีฝากระโปรงมีเครื่องมีกระจกนะครับผมเห็นนะครับหลายคนทำเบนซ์กาวิงแล้วนะครับผมอยากจะดูเอ้ยอยากจะดูฝีมือผมทำบ้างไหมว่าออกมาจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับผมจะตั้งใจทำให้ดีกว่า Lamborghini ผมนะครับอ่าหลายคนเคยเห็น Lambo ผมนะครับอันนั้นนะครับผมทำเฉพาะเวลาว่างผมไม่ได้แบบทำเป็นจริงเป็นจังนะครับว่างก็ทำนะครับแต่อันเนี้ยถ้าเรารับงานลูกค้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำให้ดีกว่ารถเราแน่นอนนะครับผมนี่นะอันนี้ผมก็มาดูผมเห็นกระดองเนี้ยสเกลแบบสวยอ่ะครับผมนี่นะครับ สวยไหม สวยไหม อ่าสเกลสวยด้วยนะครับ กระดองนี้นะครับผมนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้มือเปิดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องไปดูของแท้ก่อนว่ามือเปิดอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วก็สมมุติว่าฝรั่งเขาบอกว่าไม่อยากได้มือเปิด นี่ไม่อยากได้มือเปิด ไม่อยากได้มือเปิดเลยนะครับ ไม่อยากให้มีมือเปิดในตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคิดกันอีกทีนะครับ ว่าจะเอาที่เปิดประตูไว้ตรงไหนนะครับ ผมนี่นะครับ อาจจะเป็นปุ่มเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ กดปึ้งหนึ่งแล้วประตูขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมนะครับ เป็นเหมือนพวกประตูไฟฟ้านะครับผมนะครับ ก็คือในราคาที่ผมตกลงนะ ผมจะจัดให้เต็มแบบ เต็มระบบเลยแบบเท่ๆสวยๆเลยครับ เหมือนรถออกโรงงานเลยครับ ก็แบบ จะแบบผมจะทำให้สวยแล้วกันอ่ะนะครับผมนี่นะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นที่เก็บของนะครับนี่ แล้วทุกคนเคยได้ยินเสียงเครื่อง สาม ยู แซด ไหม เสียงแบบกระหึ่มเลยอะเครื่อง วี แปด นะผมแปดสูบอะเอาแบบลั่นๆเนี่ยในเบนซ์กาววิงเนี่ย คอยติดตามมันด้วยนะครับว่าผมจะทำได้สุดหรือเปล่านะครับนี่นะครับโหเป็นความฝันของผมเลยอะจริงๆผมก็อยากได้เบนซ์กาววิงมาครอบครองเหมือนกันนะครับถ้าผมทำให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ อาจจะมีคันของผมนะครับคันต่อไปนะครับ แต่คราวนี้ผมจะทำให้ลูกค้าก่อนนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ แล้วก็ผมจะออกทุกงานที่เป็นงานโชว์นะ ผมจะขออนุญาตลูกค้านะ ทุกงานโชว์ งานโชว์ฝีมืออะไรเงี้ย อาจจะแบบขอเชิญลูกค้าไปก่อนนะครับ เหมือนว่าก่อนที่ลูกค้าจะกลับประเทศนะครับ เพราะลูกค้าบอกว่าจะขับเล่นในไทยพักนึงนะครับ แล้ววันหนึ่งอ่ะจะเอาไปที่อเมริกานะครับผม ผมก็บอกว่าได้ครับ เรื่องเอาไปก็น่าจะเอาไปได้นะ เพราะเราเสียภาษีสรรพสามิตแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมนะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวจะสร้างให้แบบสวยๆเลยครับ ทุกคนก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับอ่ะถ้าทุกคนแบบว่าอยากให้กำลังใจผมนะครับ ก็ให้ผมสร้างรถตัวเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อไป และให้ผมมีทุนได้มาทำรถตัวเองนะครับ ผมอยากจะทำบูกติชีรอนนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วอยากทำมากแต่ผมไม่มีทุนนะครับ ก็แค่ฝากทุกคนให้กำลังใจแค่ดูคลิปให้จบนะครับ ให้โฆษณาเข้านะครับ ผมจะได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ได้มีกำลังใจได้สร้างรถของตัวเองนะครับผมนะครับ โอเคครับผมกินเลสซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาดูรอบคันกันเลย